สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอเชิญพี่น้องที่จะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าคำอธิบายตลอดจนการนำไปใช้และผมยังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ที่รับฟังทุกๆท่านครับ ขอเรียนเชิญครับเราต้องระมัดระวังทำไม ทำไมต้อง survive ทำไมต้องอยู่ให้รอดเพราะว่าความเชื่อในอดีตความศรัทธาในอดีต ไม่ได้เป็นหลักประกันในอนาคต เพราะมีการหลอกลวงหลุมพรางซาตานของมันกับดักของมันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต้อง survive ให้ได้นะครับประการที่สองครับ success success แปลว่าความสำเร็จกระบวนการในการสร้างสาวกแท้ต้องเกิดขึ้นมันจะทำให้ พระมหาบัญชาสำเร็จคริสตจักรนั้น มี เป้าหมายสูงสุดเลย นะครับจุดหมายปลายทางของคริสตจักรครับก็คือการสร้างสาวก มี mission ที่ต้อง accomplish คือมี mission ต้องทำให้สำเร็จ ในขณะเดียวกันนะครับความสำเร็จเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะคนนะครับ ระบบยังสู้คนไม่ได้แต่ผมอยากจะบอกว่า เรามีคน เราต้องทำระบบ แต่อย่าเอาระบบมาทดแทนคนเพราะว่าระบบที่ดี นะครับไม่สามารถทดแทนคนที่ดีได้ พี่น้องครับ การที่จะต้องมีการสร้างสาวกในคริสตจักรของเราจำเป็นอย่างยิ่งครับ ในเวลาเดียวกันเราต้องมีผู้ที่สร้างสาวก เราต้องมีสาวกที่สร้างสาวกได้เพราะอะไรทุกคนนั้นต้องการ ตัวอย่างเพื่อที่จะทำตามได้นั่นคือเหตุผลที่พระคัมภีร์ให้เรื่องราวของพยานที่สัตย์ซื่อมากมายเลยครับ เราเห็นนะครับไม่มีใครที่ perfect สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชีวิตของคนในพระคัมภีร์นะ หลายหลายคนเนี่ยมีขึ้นมีลง แต่ในที่สุดเราเห็นว่าพยานที่สัตย์ซื่อคือคนที่รักษาความเชื่อจนกระทั่งเขาสำเร็จจนกระทั่งเขา ลมหายใจสุดท้าย หลายหลายคนนะครับตกอยู่ในความบาป บางคนปีนขึ้นมาไม่ได้ล้มเหลวครับ แต่บางคนปีนขึ้นมาได้ครับจากหลุมพรางต่างๆเหล่านั้นโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเวลาเดียวกันนะครับเขายอมที่จะกลับใจใหม่และนั่นนะครับเขา เอาชนะความบาปนั้นได้เขาประสบกับความสำเร็จเขา success ชีวิตของพี่น้องครับมีกี่อย่างบ้างครับที่เรา success และทำให้พระเจ้าพอพระทัยครับ เราจมอยู่กับความล้มเหลว จะต้องมีวันหนึ่งครับเราต้อง success ให้ได้ แต่ success นั้นเกิดจากการสร้างสาวกครับ ต้องมีคนช่วยต้องมีคนฉุดต้องมีคนดึงต้องมีคนดันต้องมีคนสนับสนุน ต้องมีคนที่มีชีวิตเป็นแบบอย่าง นี่คือประการต่อไปนะครับมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีในโบสถ์ของเราในคริสตจักรของเราจะต้องมีแบบอย่างชีวิตครับ มีการมีแบบอย่างชีวิตก็คือ ทิโมธีครับพี่น้องมีเปาโลเป็นแบบอย่างชีวิต นะครับ ไม่เพียงแต่เท่านั้น ทิโมธีนอกจากเปาโลแล้วก็ยังมีแม่และยายด้วย นะเป็นผู้ที่สอนพระคัมภีร์ตั้งแต่เด็กเล็กๆเห็นได้ชัดเจนครับว่าพวกเขาสอนพระคัมภีร์ให้ทิโมธีครับเตรียมตัวให้ทิโมธีนั้น ได้ทำงานพระเจ้าโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้นะครับว่าทิโมธีในสุดแล้วจะเป็นศิษยาภิบาลที่ยิ่งใหญ่จะเป็นนักประกาศที่ยิ่งใหญ่จะเป็นคนสร้างสาวกที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าเขาไม่รู้ครับมีวันหนึ่งจะเจอกับเปาโลที่ไหนเนาะ แต่ว่าแม่และยายของทิโมธีเนี่ยสอนพระคัมภีร์ทิโมธีเตรียมพร้อมเขาติดอาวุธเขา พี่น้องครับเปาโลเรียกทิโมธีว่า ลูกแท้ ของข้าพเจ้าในความเชื่อลูกแท้ของข้าพเจ้าในความเชื่อ ชีวิตของทิโมธีนะครับนอกจากมีท่านอาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่างมีคุณแม่คุณยายเป็นแบบอย่างและมีผู้คนมากมายในพระคัมภีร์ใหม่เป็นแบบอย่างเพราะว่าเขาเดินทางไปกับอาจารย์เปาโลเขาเห็นชีวิตของคนที่รักษาความเชื่อ survive ได้และ success ได้ตลอดเวลาพี่น้องครับเราทุกคนจำเป็นอย่างนั้นเหมือนกันต้องการแบบนั้นเหมือนกัน ผมถามวันนี้ครับว่าพี่น้องมีใครเป็นต้นแบบชีวิตแห่งความเชื่อ success survive หรือเปล่าครับ ในชีวิตของท่านเนี่ยมีตัวอย่างหรือคนที่เป็นต้นแบบของความ survive หรือ success มีหรือยังครับ ถ้าไม่มีนะครับขอ อธิษฐานทูลขอจากพระเจ้าให้คนคนนั้นนะครับจะเป็นต้นแบบกับเรา เราอาจจะ ไม่ต้องเดินเข้าไปหาท่านแล้วก็บอกว่า คุณพี่ครับอาจารย์ครับขอเป็นต้นแบบให้หนูหน่อยให้ฉันหน่อย ไม่ต้องนะครับ เราอาจจะแค่สังเกตเงียบๆแล้วก็คอยดูว่าท่านทำอะไรท่านพูดอะไรท่านคิดอะไร คนนั้นก็กลายเป็นอาจารย์ของเราได้เป็นต้นแบบของเราได้ ผมเคยรู้จักคุณพ่อคุณแม่นะครับพยายามให้ลูกๆของตัวเองเนี่ยอยู่ภายใต้อิทธิพลของคุณพ่อคุณแม่ไม่ห่างจากคุณพ่อคุณแม่เลย ไม่อนุญาตให้คนแปลกหน้าเข้ามาใกล้ชิดกับลูกๆของตัวเอง ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าแรงจูงใจของพ่อแม่แบบนั้นน่ะคือการปกป้องลูกจากอิทธิพลชั่วร้ายที่เป็นอันตรายที่เขาคิดว่าเป็นอะไรที่อยู่ในสังคมอยู่ในโลก ไม่อยากให้ลูกมีความเสี่ยง อยากจะให้ลูกเนี่ยอยู่ในโบสถ์อย่างเดียว ถามว่าเป็นไปได้ไหมครับ มันก็เป็นไปได้บ้างนะครับแต่เป็นไปไม่ได้ทั้งหมด เพราะอะไรครับเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่นั้นเราต้องการความช่วยเหลือเราต้องการบทเรียน ในการในการล้างเลี้ยงลูกของเรานะครับอาจจะมีบวกมีลบเข้ามานะครับลบนั้นก็ขอให้กลายเป็นการที่เรากระตุ้นภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูก เพราะฉะนั้นเราต้องมีความสมดุลในการสร้าง ในการสร้างชีวิต แบบอย่างชีวิตของแม่และยาย นะครับของทิโมธีแบบอย่างชีวิตของเปาโล แน่นอนครับมีทั้งบวกทั้งลบครับ ในยามเปาโลรับความทุกข์ยากลำบากพี่น้องครับนี่คือด้านลบใช่ไหมครับแต่พระเจ้าเปลี่ยนไปด้านบวก ผู้นำหรือศิษยาภิบาลก็เหมือนกันนะครับพี่น้องครับผู้นำคริสตจักร หลายคนกลัวครับกลัวอะไรกลัวให้สมาชิกมาปรึกษา กลัวว่าจะไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถพอแต่ศิษยาภิบาลบางคนอาจจะกลัว ว่าสมาชิกจะไปปรึกษาคนผู้นำคนอื่นเพราะอะไรครับเพราะกลัวว่าตัวเองนั้นอาจจะให้คำแนะนำที่ไม่ดีพอสู้คนอื่นไม่ได้ก็กลัว พี่น้องครับ มันเป็นอย่างนี้แหละครับบางคนกลัวไม่กล้า นะครับบางคนกลัวเพราะว่าอิจฉาหรือกลัวว่าตัวเองจะผิด พี่น้องครับมีคนมากมายเยอะแยะนะครับ เราจะต้องหาให้ได้ว่าอะไรคือของจริงของแท้อะไรคือเทียมเท็จ ก็พี่เลี้ยงของเรานะครับก็จะบอกเราได้ ประการต่อไปครับ จะต้องมีคำสอนที่ถูกต้อง คำสอนที่ถูกต้องจะนำไปถึงความสำเร็จ ท่านจาเปโลเขียนไว้ในบทที่สามข้อที่สิบนะครับแต่ท่านปฏิบัติตามคำสอนของเรา และในบทที่สี่ข้อที่สองบอกว่า ข้าพเจ้าจะมอบหน้าที่ ให้กับทิโมธีในการสั่งสอนพระธรรมของพระเจ้า จงประกาศพระวจนะ จงสอนพระวจนะ พี่น้องครับท่านจาเปโลให้ความสำคัญกับหลักคำสอนที่ถูกต้องนะครับ คำสอนนั้นมีหลายอย่างแต่คำสอนแต่ละแบบแต่ละอย่างนั้นอะไรคือความถูกต้องนี่คือสิ่งที่คริสตจักรในยุคแรกยุคของอาจารย์เปาโลเนี่ยต้องต่อสู้ และในคริสตจักรยุคสุดท้ายของเราทุกวันนี้ก็เหมือนกันครับ เนื่องจากการแพร่หลายความแพร่หลายของอินเทอร์เน็ตนะครับพี่น้องครับคริสตจักรของเราสมาชิกของเราเนี่ยอยู่ในความเสี่ยง ความเสี่ยงต่ออะไรครับความเสี่ยงจะเจอคำสอนที่ไม่ถูกต้องคำสอนที่ผิดเพี้ยน นำไปใช้อย่างผิดเพี้ยน พี่น้องครับ จงฟัง สิ่งที่อาจารย์ของท่านสอนศิษยาภิบาลของท่านสอนและท่านจะได้รับหลักคำสอนที่ถูกต้องครับ แต่เมื่อผมเคยบอกกับพี่น้องแล้วว่าคนที่คุ้นเคยกับหลักคำสอนที่ถูกต้องเปรียบเสมือนกับคนที่นับแบงค์ครับนับแบงค์จริง นะครับเยอะๆเยอะๆเยอะๆฟังเยอะๆเยอะๆอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหลับนะครับ ฟังเยอะๆเท่ากับเหมือนกับว่าเรากำลังนับแบงค์จริงไปเรื่อยๆพอเจอแบงค์ปลอมปุ๊บเนี่ยพี่น้อง ต่อมแห่งความสงสัยจะเกิดขึ้นทันทีเลยเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า พี่น้องครับก็มาถามอาจารย์ถามศิษยาภิบาลของท่านได้ น่าเสียดายนะครับ ศิษยาภิบาล บางคนนะครับในบางโบสถ์แล้วกันนะครับ สอนพระคัมภีร์ จริงๆหรือเปล่าครับหรือใช้พระคัมภีร์เพื่อ เพื่ออ้างอิงเพื่อสนับสนุนความคิดของตัวเอง นั่นครับคือสิ่งที่น่ากลัวมาก การที่มีคำสอนที่ถูกต้องนั้น พระคัมภีร์บรรยายว่าผู้สอนหรือครูนะครับที่มีพระเจ้านับถือพระเจ้าจะใช้พระคัมภีร์เพื่อนำผู้คนไปสู่ความรอด นำผู้คนไปสู่ความรอดโดยความเชื่อศรัทธาที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์และนี่ครับคือหลักคำสอน ถ้าเราสอนแล้วเนี่ยไปไม่ถึงหัวใจแห่งคำสอนของเรา คือ พระเยซูนำความรอดมาถึงชีวิตของเราได้ด้วยความเชื่อ และเนี่ยครับคือบทความศักดิ์สิทธิ์ คำว่าบทความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า sacred writings หรือ holy writings แปลว่าอะไรครับก็คือแปลว่าพระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิมชาวยิวนะครับเขาเรียกพระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิมที่เขาใช้อยู่สามสิบเก้าเล่มเนี่ยคือ holy writings คือบทความศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ในพระคัมภีร์ ถูกสอนครับว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีพี่น้องครับสีเหลืองที่พี่น้องเห็นนะครับ การสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปการอบรมในความชอบธรรมเพื่ออะไรครับข้อสิบเจ็ดบอกว่าเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมหรือมีความสามารถนะครับในการทำดีทุกอย่าง การที่พี่น้องจะ success นะครับอย่าลืมครับ ต้องมีพระวจนะของพระเจ้าเดินไปตามแผนที่พระเจ้าวางไว้ครับ ประการสุดท้ายครับ sustain sustain ในที่นี้แปลว่าความยั่งยืนครับ ความยั่งยืนการรักษา สิ่งที่เรียกว่าเป็นความ success หรือสำเร็จให้ยั่งยืน รักษาความเชื่อความสัตย์ซื่อฝ่ายวิญญาณให้ยั่งยืนต่อไปในอนาคตจำเป็นต้องรับรู้และทำตามตัวอย่างที่พระเจ้าให้เรา ประการแรกก็คือ จะเกิดความยั่งยืนได้ ถ้าเรามีการอธิษฐาน ในฐานะ พ่อแม่นะครับ เราต้องอธิษฐานเผื่อลูก ให้เราทูลอ้อนวอนเผื่อความรอดของลูกๆของเรา และเราต้องสัตย์ซื่อในการที่จะใช้พระคัมภีร์อธิบาย ให้พวกเขาฟังเล่าเรื่องในพระคัมภีร์ให้ฟังได้เด็กๆอธิษฐานด้วยกันครับ เล่าให้เขาฟังถึงความต้องการของพระผู้ช่วยรอดพระเจ้าของเรา ต้องการอะไรจากชีวิตของเราเราต้องทำอะไรกับพระองค์บ้าง วิธีที่เขาจะวางใจในพระเยซูต้อนรับพระเยซู ขอพระเยซูชำระล้างความผิดความบาปของเขาขอพระเยซูที่ให้อภัยความบาปของเขาเราจะต้องสอนลูกแบบนี้ครับ อย่าไปคิดว่าเขาเล็กเกินไปเขาเด็กเกินไปไม่เข้าใจเรื่องนี้พี่น้องไม่เข้าใจก็สอนครับ สอนให้เขารู้ และเขาจะรู้จักพระเจ้าในทีหลัง พี่น้องครับหลายคนนะครับหลีกเลี่ยง ไม่อยากให้ลูก บอกว่าลูก ลูกเป็นคนดีนะไม่ใช่เป็นคนบาป อันนี้ไม่จริงนะครับ เห็นไหมครับเพราะอะไรครับเหมือนกับว่าเรากำลังให้สิ่งที่ดีกับลูกไม่ใช่คุณกำลังโกหกลูก ถ้าเราบอกว่า เราทั้งหลายเป็นคนบาปนั่นแหละครับเรากำลังพูดความจริงให้กับลูก เราต้องรู้ด้วยว่าเราเมื่อเราทำผิดลูกทำผิดลูกจะต้องรับการพิพากษาลงโทษจากพระเจ้า ลูกของเราต้องรู้ด้วยว่าพระเยซูบนไม้กางเขนนั้นพระองค์ชำระล้างความผิดบาปของพวกเราซึ่งเป็นมนุษย์ที่เชื่อวางใจในพระองค์ หากเขาจะเชื่อวางใจในพระเยซู พี่น้องครับเราก็ต้องสามารถที่จะนำเขามาถึงพระเยซูได้ นำเขารับเชื่อได้ นั่นแหละครับ มันเริ่มต้นจากการที่จะต้องอธิษฐานในครอบครัว มันเริ่มต้นจากครอบครัวต้องอ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน นมัสการพระเจ้าด้วยกัน นะครับเราถึงจะเกิดความยั่งยืนได้ ประการต่อไปครับ จะต้องมีความการฝึกวินัยนิสัยหกด้านต่อไปนี้ นิสัยแรกนะครับก็คือต้องจัดการกับวิถีชีวิตครับ ฝึกวินัยในด้านวิถีชีวิตคริสตจักรนะครับสามารถที่จะมี คนที่เป็นต้นแบบ ในวิถีชีวิตและเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานของเราฝึกวินัย ฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองได้ แน่นอนครับการฝึกวินัยวิถีชีวิตนั้นรวมถึง วิธีที่เขาใช้เวลา นะครับวิธีเขาจัดงานจัดการกับเงินทองของเขาทรัพย์สมบัติของเขา วิธีที่เขาจะเข้าหาความบันเทิงเริงรมย์การพักผ่อนความเพลิดเพลิน วิธีที่เขาจะทำกับความสัมพันธ์กับครอบครัววิธีที่เขาจะดีลกับเพื่อนร่วมงาน คนแปลกหน้า เขาเคยพูดคำหยาบคาย หลุดออกจากปากของเขาหรือเปล่าคำชั่วร้ายหลุดออกจากปากหรือเปล่า ถ้าเขาเคยก็ต้องสอนให้เขาได้อธิษฐานขอการอภัยโทษบาป ชีวิตของเขานั้นเซนซิทีฟหรืออ่อนไหวเกินไปหรือเปล่า เขาเป็นคนที่ลืมความต้องการของคนอื่น หรือเขาเป็นคนใจดีหรือห่วงใยคนอื่นครับ ชีวิตคริสเตียนแบบนี้ครับ นะที่มีวิถีชีวิตที่จะส่งผลต่อคนอื่นๆอีกมากมาย แบบอย่างหรือต้นแบบที่พระเจ้า ปกครองชีวิตของเขาอย่างเต็มที่ พี่น้องครับจัดการกับวิถีชีวิตก่อนนะครับประการที่สองครับ วัตถุประสงค์และเป้าหมายชีวิต ท่านจารย์เปาโลนั้นบอกว่าความยั่งยืน จะคงอยู่ได้เพราะ วัตถุประสงค์ชัดเจน เป้าหมายชีวิตชัดเจน จุดประสงค์หรือเป้าหมายชีวิตของท่านอาจารย์เปาโลก็คือทำให้ พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จครับเป้าหมายใหญ่เลย ผมจะทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จฉันจะทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า ท่านอาจารย์เปาโลได้เล่าทุกแง่มุมในชีวิตของท่านนะครับว่าท่านเนี่ย ชี้ไปครับ นำทางไป และเล็งเป้าไปถึงเป้าหมายสูงสุดก็คือการรู้จักพระเยซูให้มากยิ่งขึ้นจนสุดๆไปเลย มีประสบการณ์ในการทนทุกข์ทรมานร่วมกับพระเยซูมีวัตถุประสงค์ชัดเจนมากคืออยากจะ เข้าหาพระองค์ ให้พระองค์ ให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จ นี่แหละครับ เป็นวัตถุประสงค์ต้องฝึกครับ ฝึกมองเป้า นะครับฝึกมองเป้าหมายชีวิต ชัดๆฝึกมองวัตถุประสงค์ นะครับชัดๆประการที่สามครับความเชื่อศรัทธา ความเชื่อศรัทธานั้นมีความหมายว่าเราก็ต้องฝึกฝนให้เกิดความเชื่อจริงๆความศรัทธาจริงๆ และเรียกรวมกันว่าความสัตย์ซื่อในความเชื่อของเราจริงๆความสัตย์ซื่อศรัทธานั้นเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับซึ่งบันทึกบันทึกอยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสองนะครับ เราเห็นว่าท่านอัครทูตเปาโล หรืออาจารย์เปาโลนั้นเป็นคนที่สัตย์ซื่ออย่างแน่นอน แต่ความหมายกว้างกว่านั้นครับ จะหมายถึงการวางใจพระเจ้าในการทำสิ่งที่เราทำไม่ได้ เนี่ยครับคือความเชื่อความศรัทธาเราวางใจพระเจ้าในสิ่งที่ ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ถามว่าพระองค์ทำอย่างนี้เพราะอะไรครับเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อเราจะถวายเกียรติพระองค์ ไม่ใช่เพื่อที่ จะเป็นผลประโยชน์ของเราล้วนๆไม่ใช่ครับ พระองค์ทำเพื่อให้เราถวายเกียรติพระองค์ จริงๆแล้วพี่น้องครับเราวางใจตัวเองไม่ได้นะครับ เราต้องไว้วางใจพระเยซูเราเชื่อมั่นในตัวเอง เกินไปก็ไม่ได้ครับเราต้องเชื่อมั่นในพระเยซูในพระเจ้าให้สุดๆใครที่มีความเชื่อความศรัทธาคนนั้นอยู่ในความสว่าง พระคัมภีร์พูดนะครับ วางใจว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า จะรักษาพระสัญญาของพระองค์หลังจากที่เราจากโลกนี้ไป เนี่ยครับคือความเชื่อศรัทธา ที่จะทำให้เรา survive ได้จะทำให้เรา success ได้และทำให้เรายืนหยัดมั่นคง อยู่ในความเชื่อศรัทธาต่อไปได้ประการต่อไปครับ ความอดทน ความอดทนคืออะไรครับความอดทนก็เป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เช่นเดียวกันครับ ความอดทนนั้นมาจากภาษากรีก สองคำ แปลรวมกันว่าอยู่ได้นานกว่า อยู่ได้นานกว่าความบาปอยู่ได้นานกว่าความยั่วยวนอยู่ได้นานกว่ากิเลสอยู่ได้นานกว่าความโกรธเห็นไหมฮะเปรียบเทียบแล้วนะฮะ อยู่ได้นานกว่าอยู่ได้นานกว่าอยู่ได้นานกว่าอยู่นานกว่าสิ่งที่ไม่ดี <laughs> พูดง่ายๆว่าสิ่งที่มันมาทำอันตรายเราแล้วอยู่นานกว่านั่นนะครับเราทนได้ พี่น้องเคยได้ยินวลีนี้ครับสีทนได้ใช่ไหมครับ เจออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่นานกว่าครับ นะนั่นแหละครับคือ ความหมายคำว่าอดทนฉันอยู่นานกว่าแกนี่แหละฉันอดทน ฉันอยู่นานกว่าความโกรธเคืองของฉัน แปลว่าอะไรครับฉัน survive ฉันรอดฉันเอาชนะมันได้ ความอดทนก็คืออยู่นานกว่านะพี่น้องนะ ประการที่ห้าครับความรัก ความรักนี่นะครับอยู่เหนือคุณธรรมทุกๆประการทุกๆประการ เป็นความเป็นเครื่องหมายของผู้ที่เชื่อในพระเยซูครับ ความรักในพระคัมภีร์คือการเสียสละตัวเอง ความรักในพระคัมภีร์คือการเอาใจใส่ ที่แสดงให้เห็นว่าเราแสวงหาสิ่งที่ดีสุดให้กับคนที่เรารักครับ เราให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้เป็นที่รักของเรา และบางครั้งนะครับความดีสูงสุดนะครับความดีสูงสุดเลยนะครับในการเผชิญหน้ากับใครบางคนในความบาปด้วยความรักนี่แหละครับจะทำให้ผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นไปได้ ต้องเผชิญกับความเท็จต้องเผชิญกับความบาปด้วยความรัก ต้องฝึกนิสัยแบบนี้ครับมันถึงจะ ยั่งยืนเกิดขึ้นความยั่งยืนจะเกิดขึ้น ประการต่อไปนะครับความภาคเพียร นะครับ ความภาคเพียรเนี่ย ผมขอใช้คำว่าอึดครับอึด นะครับไม่ท้องอืดนะครับอึดนะครับอึด อึดคืออะไรครับ ความหมายนี้มีความเหมือนกันกับความแตกต่าง กับความอดทนนิดเดียว นะครับ การอดทนต่อสถานการณ์ที่ยากลำบากในระยะยาว เขาเรียกว่าอึดครับภาษา พระคัมภีร์เรียกว่าความภาคเพียร perseverance ก็คือ ยาวได้ครับคนคนนี้ยืนยาวได้นะ คนคนนี้วิ่งมาราธอนได้นะครับ นั่นคือชีวิตของคนที่อึด ซึ่งเรียกความภาคเพียร การวางใจพระเจ้าเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการและไม่มีวิธีการแก้ปัญหาในทันทีต้องรอยาวๆพี่น้องในคริสตจักรเรามีเยอะใช่ไหมครับ นี่คริสตจักรที่มีระบบเยอะๆนะครับมีคนเก่งเยอะๆจะทำอะไรอย่างหนึ่งนะครับนานเหลือเกินกว่าจะเสร็จใช่ไหมครับโครงการ ต้องผ่านหลายขั้นตอนต้องเข้าสู่กระบวนการการพิจารณา พี่น้องครับเราผู้เป็นพนักงานของพระเจ้าเราต้องมีความอะไรครับ perseverance ก็คืออึดครับ ภาคเพียร วางใจพระเจ้าเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ ไม่มีวิธีการแก้ปัญหาทันที คริสเตียนนะครับหลายหลายคนนะครับต้องการ การช่วยเหลือแบบอะไรครับแบบ instant ก็คือช่วยทันทีเลย นะครับเวลาที่ต้องการอะไรเนี่ยพระเจ้าเป็น เอ ที เอ็ม ให้ฉันได้เลยซึ่งไม่ใช่ครับ พระเจ้าของเราเนี่ยไม่ได้เป็น เอ ที เอ็ม นะครับ พระเจ้าของเราไม่ใช่เป็นอะไรที่ว่าพอใส่ตรงนี้ไปปุ๊บนะครับเข้าสู่ระบบปุ๊บเนี่ยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เลยไม่ใช่ครับ พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับไม่ว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้นคุณจะ survive คุณจะ success หรือคุณจะ sustain ได้หรือไม่นั้น ปัญหาสุขภาพมาแล้วนะครับเราจะ survive ไหมครับ เราจะเอาชนะมาได้ไหมเรา success ได้ไหมครับเราจะ sustain สิ่งต่างเหล่านี้ทำยังไงครับถ้าเราไม่หาย พี่น้องครับสถานการณ์ที่ย่ำแย่ ความสัมพันธ์ที่เลวร้าย ต่อจนทุกๆอย่างในโลกใบนี้ในขณะนี้นะครับดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่นะ สำหรับพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แต่ขอให้ความภาคเพียรความอึดนั้นเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ความแน่วแน่ และอดทนครับ ความภาคเพียร จะเกิดขึ้นหากเราเข้าใจพระเจ้ารู้จักพระเจ้าว่าฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสามารถช่วยเราพ้นได้ ทันทีไหมทันทีทันทีก็ได้ครับหรือบางครั้งพระเจ้าอาจจะให้เรายืดยาวไปเพื่อเราจะเรียนรู้บทเรียนบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะไว้วางใจพระเจ้าแต่ในที่สุดแล้วพระเจ้าจะให้สิ่งร้ายกลายเป็นสิ่งที่ดี พี่น้องครับสรุปวันนี้นะครับ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าหลังจากที่เปาโลนั้นได้เตือนสติให้กำลังใจทิโมธี ท่านก็ได้พูดถึงว่าท่านเดินทางไปพบกับทิโมธี นะครับ และท่านก็พบกับการทดลองที่เมืองอิโคนิยูมพี่น้องเห็นเมืองอิโคนิยูมไหมครับที่อันทิโอกเมืองลิสตรา ซึ่งเป็นเมืองของทิโมธีเองนะ สามเมืองในแคว้นกาลาเทีย ของเอเชียไมเนอร์นะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับขวามือที่เป็นแผ่นดินยื่นออกมานะครับ ระหว่างการเดินทางเผยแพร่ศาสนาครั้งแรกพอมาถึงครั้งที่สองนะครับอาจารย์เปาโลข้ามทะเลไปนะครับอยู่ตรงกลางนะครับก็เรียกว่ามาซิโดเนียก็คือกรีกนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ในช่วงสุดท้ายของท่านเปาโลท่านต้องเดินทางไปที่อิตาลีครับที่กรุงโรมก็คือทางด้านซ้ายข้างบนที่เหมือนกับรองเท้าบูทนะครับ พี่น้องครับท่านบอกว่าท่านถูกข่มเหง ท่านถูกหมายปองร้าย นะมีเยอะแยะมากมายเลยถูกขว้างด้วยก้อนหินถูกลากออกจากเมืองถูกทิ้งให้ตาย ท่านหมดสติพระเจ้าก็ ยกท่านขึ้นให้ท่านฟื้นขึ้นมา เผชิญกับการกดขี่ข่มเหงเผชิญกับอันตรายที่น่าสะพรึงกลัว ชีวิตของท่านจาบโลนะครับคือถ้ามองในมุมของคนไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยเลวร้ายมาก ทุกข์ทรมานมากแต่ท่านยังมีความปิติยินดีชื่นชมยินดีอยู่เสมอ ทุกครั้งเลยที่ท่านเผชิญกับการทดลอง การข่มเหงอันเลวร้ายพระคัมภีร์บันทึกว่าท่านร้องเพลงครับ เหมือนกับท่านอาจารย์โรเบิร์ตพอนทิอุสนะครับร้องเพลงครับก่อนที่ท่านจะตายแต่ในสุดพระเจ้าก็ช่วยท่านไว้ท่านไม่ตาย แต่สำหรับคนที่พระเจ้าอาจจะไม่ได้ช่วยเขาไม่ตายและเขาต้องตายพี่น้องครับพี่น้องว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะยังคงรักษาความเชื่อของเราไว้ไหม เรายังคง survive นะครับความเชื่อของเราผ่านความตายนั้นได้ไหม เราจะมี success ไหมครับเรามีชัยชนะในการรักษาความเชื่อของเราไหม เราสามารถที่จะส่งต่อความเชื่อของเราไปให้ลูกหลานของเราไหม พี่น้องครับอย่าพลาดนะครับในข้อที่สิบสอง ท่านอาจารย์เปาโลบอกว่าแท้จริงทุกคนที่ปรารถนาจะดำเนินชีวิตตามแบบของพระเจ้าในพระเยซูจะต้องถูกข่มเหงครับพี่น้อง แท้จริงคนที่ปรารถนาจะดำเนินชีวิตตามแบบพระเจ้าในพระเยซูจะต้องถูกข่มเหง ถูกข่มเหงในทุกๆรูปแบบนะครับ จะต้องเจอกับการปฏิเสธการเยาะเย้ย การใช้ความรุนแรงทารุณกรรม หรือแม้แต่ต้องเสียชีวิตต้องตายครับ คริสเตียนแท้ครับที่ดำเนินชีวิตในโลกที่ชั่วร้ายนี้จะประสบกับการถูกข่มเหง หากเราต้องสัตย์ซื่อในที่ทำงานของเรา ความสัตย์ซื่อของเราจะถูกตัดสินจะตัดสินคนโกงและพวกเขาก็จะต้องหมายปองร้ายเขาจะต้อง เก็บคุณให้ได้ ถ้าคุณพูดถึงความอยุติธรรมความชั่วร้ายคุณจะถูกเยาะเย้ยถูกโจมตีได้ พี่น้องครับ survive นะครับติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะ survive นะครับ สองครับ success นะครับต้องเรียนรู้ เพื่อที่จะพัฒนาความเชื่อ ความเชื่อที่มั่นคงแข็งแกร่ง นะครับ แล้วก็ประการที่สามครับ คือต้อง sustain คือทำตามความเชื่อมั่นต่อไป แม้ว่าจะอยู่ใต้ไฟ ไฟนี่คืออะไรครับไฟนี่คือการข่มเหงไฟนี่คือแรงกดดัน ไฟนี้คือหลุมพราง กับดักของมารซาตานที่มันจะล่อเรา ผมจะจบ ในคำเทศนาวันนี้ด้วยคำถามสองข้อ คำถามเพื่อให้เราคิดครับ คำถามข้อแรกก็คือใครเป็นแบบอย่างที่คุณติดตามอยู่ คำถามข้อที่สองณเวลานี้คุณเป็นแบบอย่างให้ใครตามบ้างครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ถ้าเราจะ survive และเราประสบความสำเร็จได้ แล้วเราประสบความสำเร็จได้ เราต้องหาวิธีส่งต่อความเชื่อ ให้ความเชื่อที่เรามีอยู่ยั่งยืนตลอดไปในครอบครัวเราในคริสตจักรของเรา ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ครับจบไปแล้วนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ได้ทำให้พวกข้าพเจ้าหลาย ความ หวังในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นและรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพงหลายในวันนี้ ในการพักผ่อนในการทำงาน ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วยกราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน